ช่วงนี้ฝนตกทุกวันพี่ๆอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นสินค้าเข้าใหม่ฉีดน้ำล้างฝุ่นเช็คตำหนิเรียบร้อยค่ะวันนี้จะมาอัปเดตล้อกระบะตัวเตี้ยทุกค่ายที่ทางร้านมี
ค่ะ
ที่นี่สาขา1จังหวัดปทุมธานีค่ะ เริ่มต้นเอาค่ายไหนดี ตัวนี้แล้วกันเนาะล้อรีโวตัวเตี้ยแม็ก5รู14ขานี้จะเป็นตัว standard เลยนะคะบรรทุกเชิงพาณิชย์ไม่เกิน
นะคะ
2 ตันรับได้สบายๆเริ่มต้น
เริ่ม
14,500 บาทยางคู่ตัว Dunlop ค่ะล้อชุดเก่านำมาหัก turn เป็นส่วนลดได้ต่อมาจะเป็นล้อ
ต่อ
GR Sport ค่ะ เป็นยางคู่ตัวเลยนะคะ ใครที่ขับนิ่มๆนะคะ ไม่ได้บรรทุกหนักอะไรแนะนำตัวนี้เลยชุดละ 17,500 บาทค่ะ ชอบลายแม็กแต่ไม่ชอบยางมันเล็กเกินไปนะคะ แนะนำตัวนี้เลย เราเอามาบวกกับยาง 22570 R17 ไว้รอแล้วค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ 13,000 บาท รวม turn เก่า ต่อมาเป็นล้อมิตซูบิชิไททันตัวเตี้ยนะคะ ราคาอยู่ที่ชุดละ 13,000 บาท ยางที่ติดกับล้อรุ่นนี้มาใช้ดีมากค่ะ สายบรรทุกแนะนำเชียร์เลยเฉพาะยาง 10,000 บาท มาถึงล้ออีซูตัวเตี้ยแล้วนะคะ ก็จะมี 3 ซีรีส์ให้เลือกเลยเริ่มต้นที่แม็กซีบอลนะคะ อยู่ที่ชุดละ 14,000 บาท นี่คือราคาปัจจุบันค่ะ ยางคู่ตัวที่ติดมานะคะ Bridgestone Duravit 21570 R16 ค่ะ X Series อยู่ที่ชุดละ 15,000 บาท แล้วก็ตัวท็อป two-tone ราคาจะสูงกว่าเพื่อนอยู่ที่ 17,000 บาท เอาชุดเก่ามาหัก turn เป็นส่วนลดได้ ทางร้านจะขายสเปคเดียวนะคะ คือล้อป้ายแดงถอดศูนย์ รุ่นใหม่ๆทำแม็กพร้อมยางเริ่มต้นที่ขอบ 16 ค่ะ ถ้าเป็นขอบ 15 มีเฉพาะยางค่ะ อ๋อ ลืมแจ้ง โปรโมชั่นประจำเดือนตุลาล้วงไข่หมุนวงล้อรับเงินสดสูงสุด 1,000 บาท อยากให้พี่ๆมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ